รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ กรมส่งเสริมสหกรณ์นะครับถือเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานครับที่สนองแนวพระราชดำริขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เฉพาะหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับ เพราะว่าการทั้งในแง่ของการคิดการทำและการดำเนินการครับสอดคล้อง ใน ครับตัวการคิด ตาม ระบบน่าสนใจนะครับถ้าน่าสนใจต้องรอติดตามกับผมวันนี้ในทีเด็ดเมืองไทย และผมเอิร์ธสันอิทธิสุขนันท์จะพาคุณผู้ชมไปดูนะครับว่ากรมส่งเสริมสหกรณ์มีส่วนกับการพัฒนากับโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวต้องรอติดตามครับ แต่ว่าช่วงแรกนะครับเราไปอัปเดตเพื่อเอาแรงบันดาลใจกับการสร้างอาชีพมาหารายได้ให้กับคุณผู้ชมกันก่อนกับทีเด็ดอาชีพครับ
ตึงตึ๊ดตึ๊ดตึงตึ๊ดตึงตึ๊ดตึงโอ้โหแหมนึกถึงตอนสมัยอยู่วงดุริยางค์ <laughs> สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบเจอกับผมนะครับเอฟธัญนพเหมือนเช่นเคยครับในช่วงทีเด็ดอาชีพครับกับช่วงเวลาที่ผมกลับมาพร้อมกับไอเดียดีๆครับที่จะมาสร้างแรงบันดาลใจให้คุณผู้ชมเนี่ยนำไปต่อยอดในการประกอบอาชีพ เพื่อที่คุณผู้ชมนั้นเกิดแรงบันดาลใจนะครับในการไปต่อยอดในการไปประกอบอาชีพ เพื่อที่จะได้มีรายได้ และก็มีอาชีพใหม่ๆ ที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับคุณผู้ชมครับถ้าเกิดผมจะบอกคุณผู้ชมว่า ไม้กระบองท่อนนี้นะฮะสามารถเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง เป็นผมเนี่ยผมอาจจะเอาไว้เป็นไม้เท้า หรือไม่ก็อาจจะไปทำฟืน แต่ว่าแบบนั้นเนี่ยมันธรรมดาไปครับ วันนี้นะฮะผมจะพาคุณผู้ชมไปดูกันว่าเจ้ากระบองท่อนเนี้ยมันจะสามารถไปต่อยอดไอเดียได้อย่างไรนะครับ ซึ่งขอบอกเลยว่าเนี่ยคือไม้หวายครับคุณผู้ชม เดี๋ยวไปดูกันว่าเขามีวิธีการทำอย่างไรสำหรับวันนี้ใครที่มีฝีมือในเรื่องของการสานเนี่ยนะครับห้ามพลาดเลยนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้คุณผู้ชมจะสามารถหยิบจับไอเดียอะไรไปต่อยอดได้ตามผมไปเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็พาคุณผู้ชมนะครับมาอยู่กับเจ้าของไอเดียทีเด็ดอาชีพในวันนี้ครับพี่พรหมนั่นเองครับสวัสดีครับพี่พรหมครับ
สวัสดีค่ะ
ครับพี่พรหมครับพี่พรหมเป็นประธานนะฮะกลุ่มเครื่องเรือนหวายและผักตบชวา
ค่ะ
นะครับทำอาชีพนี้มากี่ปีนะฮะ
ตอนนี้10 ปีแล้วค่ะ
10 ปีย้อนกลับไปพี่ก่อนหน้านั้นพี่พรหมทำอะไรมาก่อนนะ
ค่ะ แต่ก่อนก็ทำไร่ทำนา
ครับผม
ก็ ทำนาก็ตอนนั้นข้าวก็ไม่เป็นราคาใช่ไหมคะ
อืมครับผม
ก็พาชาวบ้านก็พากันไปทำงานอยู่ที่ค่ะหาอย่างอื่นทำก็ไปประสบการณ์ที่กรุงเทพหรือพัทยา
หาอย่างอื่นทำ อืม ครับผม
แล้วก็เชียงใหม่
ครับผม
กลับมาอยู่บ้านก็ไม่เห็นผักตบอยู่ทุ่งนาหรืออะไรก็เอามาทำเป็นกระเป๋าค่ะ
อืม ครับ
ชิ้นเล็กขึ้นมา มาทำแล้วก็ได้ขายอยู่ไปตามตลาดตามตลาดนัด
ตลาดเล็กๆตลาดนัดเล็กๆนะฮะ
ตลาดนัดและตามวัดค่ะ
แล้วเป็นยังไงมาไงถึงได้มาต่อยอดทำเป็นเนี่ยจริงจังแบบนี้ได้ฮะ
อ๋อก็ ประสบการณ์ก็ไปดูที่เขาทำเราก็ทำเราจะทำได้ไหมก็มารวมกลุ่มกันทำชิ้นเล็กก็ไปขายก็คนที่ซื้อเราก็บอกว่าทำอย่างนี้ได้ไหมเราก็ว่าเอามาลองดูเราก็มาออกแบบว่าทำชิ้นเล็กมาก่อนออกแบบมาก็ไปขาย
ครับผมครับ อื ม ครับครับ อืม
ก็ขายได้ ก็มีทุนขึ้นมานิดหน่อยก็ทำชิ้นเล็กมาเป็นชิ้นใหญ่
ฮะ อ๋อคือค่อยๆต่อยอดมาเรื่อยๆ
ก็ต่อยอดเรื่อยๆแล้วค่ะ
นะฮะขออนุญาตหยิบมาดูหน่อยนะฮะนี่ฮะผักตบชวาความยากของการสานผักตบชวากับหวายนี่มันต่างกันไหมพี่
ค่ะ ก็อันเดียวกันค่ะ
อ๋อคือใช้เทคนิค
ก็ใช้
basic เดียวกันใช่ไหม
ค่ะเพียงแต่ว่าตัวคนละ
ครับผม คุณสมบัติเขาแตกต่างกัน
ค่ะ ต่างกันค่ะ
นะครับถ้าเกิดพูดถึงความทนอะไรทนเหมือนกันพี่ระหว่างผักตบชวากับหวายเนี่ย
เท่ากันค่ะ
เท่ากันเลยฮะอ๋อ
ค่ะเพียงแต่ไม่ตากฝน
ครับผมครับและในส่วนของผลตอบรับเป็นไงบ้างตอนนี้
มาทุกปี คนก็
อืม
สร้างบ้านใหม่ใช่ไหมเยอะใช่ไหมคะ
ครับผมก็นิยมเอาไปตกแต่งบ้านกัน
ก็ ค่ะตกแต่งบ้านก็ตอนนี้ก็
ครับ
อย่างพระก็นี่แต่ก่อนเป็นงานผ้าม่านก็เป็นไม้ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วมันยกหนักตอนนี้มาเป็นผ้าม่านพระก็นิยมก็ตลาด
อืม ครับ
ได้ไหมก็ไปได้
กระซิบถามพี่ผมนิดนึงส่วนใหญ่แล้วที่ประสบการณ์ตั้งแต่ทำหวายมา10 ปีเนี่ยผู้บริโภคส่วนใหญ่เขาชอบดีไซน์ยังไงพี่
ก็ออกแบบใหม่ๆเรื่อยๆ
ครับผม
แข็งแรงแล้วก็
อืม
แข็งแรงด้วยก็ดีไซน์ออกทำลาย
คือให้มันแบบ
แล้วก็รวบทรงแบบ
ทันสมัย
ให้ทันสมัยหน่อยอะไรค่ะ
ครับผมแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือต้องคงทนใช่ไหมต
ทน้
องแข็งแรงนะครับพี่ปิดท้ายฮะอยากให้พี่พรหมเนี่ย
ค่ะ
ฝากถึงคุณผู้ชมนะครับที่สนใจในเรื่องของงานหวายอาจจะแบบอยู่บ้านมีฝีมือในการจักสานเล็กๆน้อยๆว่าจะต่อยอดได้ยังไงบ้างเชิญครับ
ค่ะ ก็คือความอดทนแหละถ้ามีใครมีฝีมือก็มาศึกษาดูได้แล้วเอาไปทำที่กลุ่มบ้านทำแล้วก็ลูกเต้าได้เรียนหนังสือด้วยเงินตรงนี้เราไม่ได้ไปทำตัวไหนนะคะก็คือทำอาชีพให้ตำบลเราให้มีอาชีพต่อไปก็ให้มาศึกษาดูงานได้นะคะ
ครับผม ครับ วันนี้ขอบคุณพี่พรหมมากๆเลยนะครับที่มาแนะนำไอเดียดีๆในการประกอบอาชีพให้กับคุณผู้ชมครับขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ F นะครับกับอาชีพดีๆที่มาสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมครับมาถึงช่วงของผมกันบ้างกับทีเด็ดเมืองไทยครับอีกหนึ่งส่วนของรายได้ที่มาจากอีกหนึ่งอาชีพครับใช้คำว่าการทำงานรวมตัวกันในรูปแบบของสหกรณ์ซึ่งถ้าพูดถึงจริงๆแล้วเนี่ยนะครับการส่งเสริมสหกรณ์ก็เหมือนกับเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ที่ทำสหกรณ์ด้วยนะครับเราจะมาคุยรายละเอียดตรงนี้กันนะครับแล้ววันนี้แขกรับเชิญของเราครับผู้อำนวยการสำนักพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ผู้อำนวยการธรรมสิริชัยรัตน์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พูดถึงรูปแบบในการทำงานหรือว่าการเข้าไปส่งเสริม
ครับ
สหกรณ์นะครับผมนะครับโดยกรมส่งเสริมสหกรณ์นะครับกับโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเข้าไปช่วยยังไงอย่างไรบ้างเอ่ย
ภารกิจของกรมส่งเสริมสหกรณ์นะครับเริ่มตั้งแต่ส่งเสริมชาวบ้านให้มีการรวมตัวกัน
ครับ
และหลังจากนั้นทำอย่างไรให้ชาวบ้านอยู่ได้
ครับ
สุดท้ายก็คือทำอย่างไรให้ชาวบ้านสามารถนำผลผลิต ที่ตัวเองผลิตไปออกสู่ตลาดให้มีความยั่งยืน
ครับ
ประเด็นหลักๆมีอยู่3อย่างนี้ครับ
ครับผมอันนี้คือสหกรณ์โดยทั่วๆไปและถ้าสมมุติว่าพื้นที่ตามโครงการพระราชดำรินะครับจะมีอะไรพิเศษขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่า
ครับผม ครับ ถ้าเกิดเป็นโครงการพระดำริเนี่ยก็คงจะ ขอความร่วมมือจากหน่วยงานอื่นนะครับกรมส่งเสริมสหกรณ์คงทำเจ้าเดียวไม่ได้
ครับ
ผมยกตัวอย่างเช่นโครงการหลวงทั้งหลาย ตัวฐานหลักก็คือกรมวิชาการเกษตร
ครับ
พวกพืชทั้งหลายเป็นตัวยืน และหลังจากนั้นกรมส่งเสริมสหกรณ์ก็ไปช่วยในการรวมคน
ครับ
ให้ชาวบ้านรวมกลุ่มเป็นก้อนเป็นกลุ่มเป็นก้อน เช่นเป็นกลุ่มเกษตรกรหรือสหกรณ์ในแต่ละพื้นที่
ครับ
นะครับ และหลังจากนั้นถึงจะมาดูเรื่องบริหารการจัดการ จนกระทั่งไปทำธุรกิจ นะครับและก็สุดท้ายก็คือออกสู่ตลาดอย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่
ครับผมก็คือไปหาตลาดให้หรือพูดง่ายๆก็คือเอาของหรือผลผลิตที่เขาได้
ใช่
เอาไปหาตลาดไปหาลูกค้าให้ว่างั้นเอง
เป็นตัวเสริมเท่านั้นเอง
ครับผม
แต่ชาวบ้านต้องเดินด้วยตัวชาวบ้านเอง
ครับผมนะครับแล้วในแนวทางการพัฒนาการผลิตสำหรับสินค้าของสหกรณ์และก็กลุ่มเกษตรกรในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและครับรายละเอียดเป็นยังไงเอ่ย
ครับผม ครับผม สมัยเดิมโครงการหลวงมีมาก่อนหน้านี้แล้วกรมส่งเสริมสหกรณ์ก็เข้าไปเสริมเพื่อให้โครงการหลวงมีความเข้มแข็งโดยการรวมกลุ่ม
ครับ
นะครับก็คือทั้งกลุ่มเกษตรกร ทั้งสหกรณ์จะมีกลุ่มอาชีพซ่อนอยู่ข้างใน
ครับ
กรมก็จะไปช่วยในลักษณะตัวนี้ครับผมยกตัวอย่างเช่น ทำเรื่องการประกอบอาชีพปลูกพืชผัก
ครับ
เราก็ไปช่วย นอกเหนือจากนั้นถ้าเกิดมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นชิ้นเป็นอันขึ้นมาเมื่อไหร่เราก็ดูเป็นชิ้นๆเหมือนยกตัวอย่างชิ้นนี้ครับ
ครับ
ถ้าชิ้นนี้เนี่ยเรื่องแพคเกจจิ้งทั้งหลายถ้าเกิดเราต้องการอุดหนุนก็ประมาณ 25,000 ต่อชิ้น
อืม
นะครับนั่นคือเป็นการต่อยอดให้กับชาวบ้านนอกเหนือจากนั้นสิ่งที่ให้เกิดความยั่งยืนในกระบวนการสหกรณ์นอกเหนือจากเรื่องเงินเรื่องทองทั้งหลาย
ครับ
ความหมายก็คือทำอย่างไรให้ชาวบ้านยึดอุดมการณ์สหกรณ์
ครับ
ยึดรวมการสหกรณ์จะเป็นความยั่งยืนก็คือเขาสามารถจะแก้ปัญหาโดยตัวเขาเอง
ครับ
นะครับโดยกลุ่มเขาเองและสุดท้าย มีความยั่งยืนโดยตัวเขาเอง
ก็คือหลังจากที่เราเข้าไปช่วยดูแลแล้วก็คือปล่อยให้เขาดำเนินการเองหลังจากนั้นถ้ามีเรื่องอะไรก็คือเป็นที่ปรึกษาอยู่ไกลๆประมาณแบบนั้นนะครับมีตัวอย่างยกไหมครับว่าแบบมีพื้นที่ไหนในโครงการพระราชดำริที่ทำมาแล้วประสบความสำเร็จแล้วก็ผลการดำเนินงานเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ที่จริงโครงการพระราชดำริมีอยู่หลายโครงการนะครับแถวทางเหนือเป็นโครงการหลวงซะมากกว่านะครับแต่ที่
ครับ
ในหลวงมอบที่ดินให้เลยนะครับแถวหุบกระพงครับประมาณ10,000
ครับ
กว่าไร่
ที่ชะอำ
ครับผม
ครับผม
ตรงนี้จะมีผลิตภัณฑ์เด็ดก็คือป่านสอนนารายณ์ที่ทำเป็นอาชีพของชาวบ้าน
ครับ ก็คือด้านหน้านี่เอง
อันนี้นะที่ด้านหน้าเนี่ยครับอันนี้กว่าจะมาเป็นอย่างนี้ครับต้องใช้เวลา
ครับผม
วิวัฒนาการเยอะเหมือนกัน แต่หลังจากนี้แล้วสินค้าพอมีมาตรฐานปุ๊บนะครับกรมส่งเสริมก็จะช่วยต่อยอดให้
ครับ
กรมส่งเสริมนั้นจะมีอยู่โครงการหนึ่งก็คือโครงการพัฒนามาตรฐานสินค้าสหกรณ์
ครับ
ชื่อย่อๆเขาใช้คำว่าสมส
ครับ
เพราะฉะนั้น กรมก็จะดูว่าในผลิตภัณฑ์ของกลุ่มอาชีพทั้งหลายนอกเหนือจากโครงการหลวงแล้วนะครับ
ครับ
อะไรที่จะเป็นมาตรฐานเราจะทำเป็นมาตรฐานสหกรณ์เสีย
ครับ
เพื่อจะเป็นการเสริมช่องทางจำหน่ายของชาวบ้าน
และอย่างนี้เหล่าสมาชิกเขาจะต้องมีการเตรียมการหรือเตรียมตัวยังไงบ้างไหมครับ
สมาชิกส่วนใหญ่นอกเหนือการประกอบอาชีพในพื้นที่แล้วนะครับ ต้องเจียดเวลามาเป็นกรรมการสหกรณ์บ้าง ต้องมาเป็นสมาชิกกับเราบ้าง
ครับ
เพราะฉะนั้นกิจกรรมของชาวบ้านหน้าที่กรมก็เหมือนกันก็คือทำอย่างไรให้เขาเรียนรู้การรวมกลุ่ม
ครับ
เรียนรู้การอยู่ได้เรียนรู้การตัวเป็นตัวแทนแล้วก็ทำธุรกิจในอนาคต
ครับผม
ผมยกตัวอย่างเช่นโคนมหนองโพ
ครับ
ซึ่งเป็นที่รู้จักในตลาด แต่กว่า
ไม่ใช่เฉพาะบ้านเรานะ
ใช่ไม่ใช่แต่กว่าจะมาเป็นโคนมหนองโพเนี่ยเป็นอาชีพพระราชทาน
อือฮึ ครับ
นะครับมีวิวัฒนาการมานานสุดท้ายในตลาดนมณปัจจุบันเนี่ยครับ70%มาจากกระบวนการของนมในกระบวนการสหกรณ์
ครับ ครับ
พอปี 58 เกิดอาเซียนที่ชัดเจนแล้วตัวนี้จะเป็นตัวให้สร้างความเข้มแข็ง
ครับ
และเป็นโอกาสในการพัฒนาตลาดต่อไป
ครับผมนะครับเพราะฉะนั้นต้องรบกวนท่านฝากปิดท้ายดีกว่าครับทีนี้เหล่าสมาชิกสหกรณ์หลากหลายประเภทหลากหลายอาชีพเลยก็คงมีความมุ่งหวังและก็ตั้งใจว่าวันหนึ่งอยากจะประสบความสำเร็จคล้ายๆกับ
ครับผม โครงการหลวง
ของหนองโพของนมต่างๆหรือว่าของหลายๆที่ก็ตามเนี่ยนะครับเขาควรจะต้องเตรียมตัวยังไงทั้งณวันนี้แล้วก็พร้อมรับมือกับประชาคมอาเซียนที่จะมาด้วย
อ๋อฮะฮะ โอเคครับ อยากจะฝากท่านผู้ชมนะครับ ปีหนึ่งเนี่ยกรมส่งเสริมสหกรณ์จะมีการจัดมหกรรมสินค้า ทุกปีเลย
ครับ
ปีนี้ก็เช่นกันครับ ทุกปีเราจะจัดที่สวนอัมพร
ครับ
ปีนี้กำลังดูช่วงเวลาที่เหมาะสม ถามว่าจัดทำไมเจตนาก็คือเราต้องการนำสินค้าที่เป็นเด่นๆของกระบวนการสหกรณ์มาจัดแสดง
ครับ
และเป็นช่องทางในการจัดจำหน่ายทะลุไปตลาดต่างประเทศ
ครับ
สิ่งที่อยากจะขอฝากท่านสมาชิกสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรทั้งหลายก็คือ การทำผลิตภัณฑ์ขอให้มีเชิงคุณภาพ
ครับ
และจะมีความยั่งยืนมากขึ้น
ครับผมนะครับคือเป็นส่วนสำคัญเลยนั่นคือ1ใน 4P ของหลักการตลาดโดยทั่วไปเพราะฉะนั้นก็คือถ้า
ครับผม
Product หรือว่าสินค้าของคุณดี
ครับ
ของมันจะขายได้ด้วยตัวมันเอง
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ปิดท้ายครับผมขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับ
และก่อนจะไปพบกับเรื่องราวเด็ดๆของกรุงเทพมหานครกับช่วงทีเด็ดกทมเราไปเจอกับเรื่องราวดีๆของกรมตรวจบัญชีสหกรณ์กันก่อนนะครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมก็พาคุณผู้ชมมาอยู่กับนะครับท่านอธิบดีกรมตรวจบัญชีสหกรณ์คุณวิจักรอากัปกิริยาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสวัสดีครับท่านอธิบดีครับ
สวัสดีครับ
ปัจจุบันนี้นะครับภารกิจหลักของกรมตรวจบัญชีสหกรณ์มีอะไรบ้างครับ
เรียนงี้ครับว่าภารกิจหลักของกรมตรวจบัญชีสหกรณ์คือชื่อก็บอกแล้วนะฮะ
ครับ
คืองานตรวจสอบบัญชี
ครับผม
ของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรนอกจากงานตรวจสอบบัญชีสหกรณ์แล้วก็มีงานเรื่องของการพัฒนา งานพัฒนาหมายถึงพัฒนาสถาบันเกษตรกร
ครับ
คือการให้ความรู้ ในการบริหารจัดการเรื่องของการเงินการบัญชี แล้วก็เรื่องของการพัฒนา เทคโนโลยี ซึ่งเป็นเครื่องมือในการ ทำบัญชีการบริหารจัดการของสหกรณ์ด้วย
ครับ ครับในส่วนของการมอบความรู้ต่างๆให้กับชาวสหกรณ์หรือว่าพี่น้องเกษตรกรเนี่ยมีความสำคัญมากขนาดไหนครับ
คือจริงๆแล้วที่มีความสำคัญเพราะว่าหนึ่งเนี่ยกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ไม่ใช่ว่าจะเป็นต้องดูแลเขาตลอดเวลา
ครับผม
คือที่เขาพัฒนาให้เขานี่คือให้เขาสามารถพึ่งพาตนเองได้ช่วยเหลือตัวเองได้
ครับผมอ๋อครับผมคือเขาจะได้ยืนอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วก็มอบความรู้ให้กับคนในชุมชนต่อๆกันไป
ใช่ฮะ
นะครับสำหรับงานในวันนี้นะครับ61
ครับ
ปีโอ้โหงานนี้อบอุ่นมากๆเลยนะครับ
ครับ
ภายในงานนี้มีกิจกรรมต่างๆมากมายเดี๋ยวคงจะต้องรบกวนให้ท่านอธิบดีเนี่ยพาผมและคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศข้างในกันนิดนึงครับเชิญเลยครับท่านอธิบดีครับ
ได้ครับ ได้ครับผมได้ครับครับ
กรมตรวจบัญชีสหกรณ์ก้าวทันเทคโนโลยี
นี่คือในส่วนของอะไรครับ
นี่คือการพัฒนาการของการ
ครับ
ให้การศึกษาหรือการพัฒนาของการจัดทำบัญชีนะครับ
อ๋อครับ ครับผม
ผลงาน
ครับผม
โปรแกรม
อืม
ระบบบัญชี
ครับ
ของกรมตรวจบัญชีที่ได้พัฒนาการมาอย่าง
ต่อเนื่อง
ต่อเนื่องและยาวนานนะครับจนทั้งว่า
ครับผม อืม
สหกรณ์เนี่ยเขาสามารถจะนำโปรแกรมหรือ
ครับ
นวัตกรรมเนี้ย